ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม เราสามารถที่จะเลือกอาหารเพื่อสุขภาพได้ You are what you eat ทานอะไรได้อย่างนั้นนะ สวัสดีค่ะ You are what you eat วันนี้นะคะ กับคุณโสภิตนะคะ ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าวันนี้เนี่ยที่เห็นอยู่มากมายนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยที่แบบเป็นอาหารที่มาจากซุปเปอร์มาร์เก็ตหมดเลย อันนี้เป็นอาหารที่เจี๊ยบกินจริงๆ ทุกคนรู้ เราอ่ะอยู่บนถนนหนทางค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเราเป็นผู้จัดละคร เราเป็นนักแสดง จะต้องบอกเลยว่าเจี๊ยบเป็นนักแสดงมาประมาณ สิบแปด ปี สิบห้า ปีแรกเอางี้ดีกว่า ไม่ได้กินอาหารเพื่อสุขภาพเลย ตอนนี้เจ๊จะบอกให้นะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ตาม เราสามารถที่จะเลือกอาหารเพื่อสุขภาพได้ ไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตเล็กใหญ่ ร้านโชห่วยข้างทาง เอาง่ายๆเลยค่ะ กล้วยหอมก็เป็นสุขภาพที่ดี แล้วก็มีทุกจังหวัดเลย แอปเปิลหรือผลไม้ต่างๆนะคะ ผลไม้ประจำจังหวัดต่างๆที่คุณไป คุณก็สามารถหาผลไม้เพื่อสุขภาพที่ดีได้นะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยสมมติว่าเราไปซุปเปอร์มาร์เก็ตต่างๆอ่ะ เป็นอันนี้เป็นไรซ์เบอร์รี่ แล้วก็คุณอาจจะซื้อแบบสเต็กอกไก่เนาะ ก็คือเป็นแบบข้าวไรซ์เบอร์รี่ เอาสเต็กอกไก่แปะข้างบนแล้วก็หาซอสมาใส่ เท่านี้ก็สามารถหาอาหารที่ดีต่อสุขภาพได้แล้ว สมัยนี้นะคะเขาก็จะมีข้าวกับปลาอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งแบบเป็นข้าวมีปลา มีผักให้ แล้วเราก็อาจจะหาซอสไว้ที่ออฟฟิศได้ ถ้าเราอยากทานข้าวเพื่อสุขภาพนะคะ ก็แบบเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ เป็นข้าวกล้องอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ซื้อพวกแบบปลาแบบนี้ไปทานกับน้ำพริกก็ได้ น้ำพริกปลาสลิด น้ำพริกตาแดง น้ำพริกนรกอย่างเงี้ย อันนี้เป็นของที่จะมีแบบเชื่อว่าประทังชีวิตทำให้เจี๊ยบแบบโตมาได้ทุกวันนี้นะคะ ก็เนี่ยใส่กับปลากับข้าวอะไรทานได้เลย แม่บ้านที่กองถ่ายไปตลาดสดนะคะ เป็นปลาแบบนี้กับผักมาให้เราได้นะสำหรับใครที่ on diet เนี่ยไม่มีข้ออ้างแล้วนะ อันนี้เจี๊ยบก็ซื้อตลาดมานะคะ แบบนี้นะ มีน้ำจ้งน้ำจิ้มให้เสร็จ อันนี้ก็สุขภาพดีด้วยนะคะ อันนี้ก็หาทานได้ง่าย หรืออะถ้าจะแบบหรูขึ้นมานิดนึง อยากจะเกาหลีหน่อยนะคะ เราก็ลดข้าวหน่อยค่ะ ถ้าเราไม่อยากอ้วนนะคะ จะมีเป็นเส้น เป็นกิมจิก็เป็นผัก เป็นหมู เป็นอะไรต่างๆ อย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นสิ่งที่แบบดีๆ ที่เราหาได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ นะทำราคาไม่ได้สูงมาก หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสิบ บาท เก้าสิบห้า บาท เจ็ดสิบห้า บาท ซึ่งเราหาได้ อย่างซูชิแบบนี้ ซูชิก็ใช้ได้นะคะ เพราะเป็นปลากับข้าวก็อิ่มแล้วก็ไม่พัง แต่ว่าก็ลดข้าวหน่อยอะไรเงี้ยนะคะ กลางคืนเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นนม สมมติเป็นนมถั่วเหลืองอัลมอนด์ แล้วเราก็อาจจะเป็นคอนเฟลกที่เขาแบบไม่ได้มีน้ำตาลเยอะ แล้วเราก็ใส่แบบเป็นกล้วยลงไป หรือขนมปังค่ะ สมัยก่อนก็จะกินขนมต้องเลือกขนมปังที่อ้วนที่สุด มันที่สุด ใส่เนยเยอะที่สุด แต่ว่าปัจจุบันนะคะ จะพยายามใช้ขนมปังที่มันแบบเป็น whole grain แบบนี้เพื่อการย่อยที่ง่ายขึ้น เพื่อแบบสุขภาพที่ดีขึ้น พอเราโตขึ้นเราก็เลือกมากขึ้น แล้วจะบอกเลย อย่าบอกนะ ว่าทุกที่ไม่มีอาหารเพื่อสุขภาพจะถูกจะแพงนะคะ หาอาหารเพื่อสุขภาพได้เสมอ อย่างที่เจี๊ยบบอกนะคะ You are what you eat ทานอะไรได้อย่างนั้นนะ ดื่มลาวิช ชีวิตเปลี่ยนสุขภาพดีไปด้วยกันค่ะ